ดาวเสาร์โคจรวิปริต ทำนายดวงชะตา 12 ราศี ในทางโหราศาสตร์มีคำกลอนกล่าวไว้ว่า โทษทุกข์ให้ทายเสาร์ ดังนั้นดาวเสาร์จึงเป็นดาวตัวแทนแห่งความทุกข์ เป็นหัวหน้าดาวใหญ่ฝ่ายบาปเคราะห์ คือให้โทษกับดวงชะตา ดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟแบบไฟสุมขร ดังนั้นดาวเสาร์จึงเป็นดาวที่ให้คุณหรือโทษแบบช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป แต่หนักแน่นมั่นคง กินระยะเวลายาวนาน โดยจะมีลักษณะการสั่งสมพลังงานมาเป็นระยะเวลานานก่อนที่จะส่งผล แต่เมื่อดาวเสาร์ส่งผลหรือปะทุไฟขึ้นมาแล้วก็จะดับลงได้ยาก โดยปกติดาวเสาร์เป็นดาวที่ให้ความโทษทุกข์ ส่งผลให้เกิดการมองโลกในแง่ร้าย เกิดการเห็นแก่ตัว มีความคิดเห็นในทางที่ผิด เกิดความอาฆาตแค้น มีอารมณ์หดหู่ หรือทำให้เกิดความเครียดวิตกกังวลมาก แต่ในทางบวกของดาวเสาร์ก็มีบ้าง นั่นคือการให้ความทรหดอดทนต่อสภาพการที่เลวร้ายต่างๆ ดาวเสาร์จะสอนให้รู้จักฟันฝ่าต่ออุปสรรค สอนให้รู้จักรอคอยเป็นต้น โดยปกติดาวเสาร์ใช้เวลาเดินในแต่ละราศีเป็นระยะเวลา 2 ปีครึ่ง ครบ 1 รอบ 12 ราศีใช้เวลา 30 ปี ซึ่งปัจจุบันดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งราศีกุมไปจนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ซึ่งคำทำนายเกี่ยวข้องกับดาวเสาร์ย้าย วีอาร์ดี ดูดวงได้จัดทำไว้แล้ว ท่านสามารถติดตามได้ตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ ทั้งนี้ในปี 2566 นี้ ดาวเสาร์จะโคจรพักหมายถึง การโคจรถอยหลังหรือโคจรช้าลงเป็นระยะเวลา 4 เดือน คือระหว่างวันที่ 19 มิถุนายน 2566 ไปจนถึงประมาณวันที่ 23 ตุลาคม 2566 ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ อิทธิพลของดาวเสาร์จะทำให้คนแต่ละลัคนาราศีได้พบกับเหตุการณ์ต่างๆที่แตกต่างกันไป แต่ที่เป็นเหมือนกันคือสิ่งต่างๆของชีวิตของคุณจะเหมือนเดินช้าลง สิ่งที่เคยคืบหน้าอยู่จะชะลอตัวลง เหมือนกับหยุดนิ่งอยู่กับที่ ส่วนคนแต่ละราศีจะได้รับผลกระทบต่อการพักของดาวเสาร์อย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้
ดาวเสาร์โคจรวิปริต ทำนายดวงชะตา ชาวลัคนาราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีพฤษภ ดาวเสาร์หมายถึง ชื่อเสียงความสำเร็จการเดินทางไกลของคนลัคนาราศีพฤษภ ปัจจุบันดาวเสาร์ให้ผลลัพธ์ในเรื่องความสำเร็จในเรื่องการงาน แม้ว่าคนลัคนาราศีพฤษภจะต้องทำงานหนักและเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน แต่มักจะได้รับการยอมรับ มีชื่อเสียงได้รับความก้าวหน้า มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ในช่วงที่ดาวเสาร์โคจรพักองศา คนลัคนาราศีพฤษภจะต้องย้อนกลับไปทบทวนการทำงาน หรือไปพบกับปัญหาเก่าๆ ความสำเร็จของงานที่เคยมีมา การงานจะเริ่มเกิดปัญหาอุปสรรคไม่ราบรื่น การงานเหมือนหยุดนิ่งอยู่กับที่ ความคืบหน้าของงานมีน้อยลง ทั้งๆที่ยังต้องทำงานหนักเหมือนเดิม บางคนต้องย้อนกลับไปทำงานเก่าๆ ต้องไปรื้อฟื้นงานเก่ากลับมาทำ หรือต้องกลับไปทำงานเดิมๆ เจอปัญหาเดิมๆ ในเรื่องการทำงาน คนลัคนาราศีพฤษภจะเริ่มอาการเบื่อเซ็งกับปัญหาในที่ทำงานในรูปแบบเดิมๆ ความคาดหวังในเรื่องความสำเร็จชื่อเสียงโอกาสในด้านตำแหน่งหน้าที่การงานจะถูกระงับ หรือเกิดอาการไม่คืบหน้า ส่วนคนที่วางแผนในเรื่องของการเดินทางไกลไปเรียนไปทำงานต่อยังต่างประเทศ ในช่วงที่ดาวเสาร์พัก คนลัคนาราศีพฤษภจะเริ่มเจออุปสรรคทำให้แผนการเดินทางต้องเลื่อนออกไป ดาวเสาร์เล็งราศีสิงห์หมายถึงเรื่องของครอบครัวอสังหาริมทรัพย์ จึงส่งผลให้คนลัคนาราศีพฤษภที่กำลังตัดสินใจในเรื่องการซื้อการลงทุนเกี่ยวข้องอสังหาริมทรัพย์ รถยนต์จะเกิดอุปสรรคปัญหา มีความลังเลใจ บ้านหรือรถยนต์เกิดปัญหาเดิมๆ จะมีความขัดแย้งหรือความเห็นไม่ลงรอยกันในเรื่องของคนในครอบครัว และมักมาจากปัญหาในเรื่องเดิมๆที่เคยเกิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้จะขยับปรับตัวดีขึ้นเมื่อดาวเสาร์กลับมาเดินปกติในช่วงปลายเดือนตุลาคม 2566 เป็นต้นไป